ยาว น้ำปลาแดกนัวๆโอ้ทรงสีเดือดคักเด้อพี่น้องแดงคักกระไดคุณ จึงคืนอรส อืม
ออกเดินทางก้าวย่ำไป ออกเดินทางไกล
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู้ขู่สู้คนนะครับจ่ากวางชาแนลพบพ่อกับพี่น้องทุกๆมือช่วงแรงๆเนาะพี่น้องมา พี่น้อง มือนี่จ่ากวางเอา <laughs> ตำเล็บมือนางพี่น้องวุ่น นี่ โอ้มีแต่ขาใหญ่ๆ มึงดูพี่น้อง ฮะ <laughs> ผักกูด ผักพายผักขั้นจอง หมากมะละแล้วก็กระเทียมโทน มาคือเก่าพี่น้อง ยาว น้ำปลาแดกนัวๆโอ้ทรงสีเดือดคักเด้อพี่น้องแดงคักกระไดคุณ จึงคืนอรส อืม รสชาติดีครับ <laughs> นัวน้ำปลาแดกพี่น้องเอ้ย อืม ที่มึนๆพี่น้อง บ่ต้องต้มดนครับเอาแบบสะดุ้งสะดุ้งก็พอแล้ว อืม เพิ่นว่าช่วงนี้ พายุเข้าแม่นบ่ครับพี่น้อง แถวจ่ากวางนี่ฝนตก ห้วย ว่ามันสามมื้อติดกันเลยพี่น้อง บ้านนี้ บักหอยภูเขาสิมาได้ครับพี่น้อง <laughs> หอยหอมพี่น้อง มันสิออก <laughs> ไปไต่ครับ ประมาณสามทุ่มเนี่ยกำลังออกเลยครับ นัวดีครับพี่น้องเอา รสตะโกกนะพี่น้องเนาะ มันสูตรแห้งบ่ได้พี่น้อง มันสิสามารถครับ <laughs> มันจะสำลักกว่า <laughs> บักนาว แซ่บคือเก่าครับพี่น้องครับเนาะแซ่บแบบบ่ขาดตอนสูตรจ่ากวางคือเก่า แล้วสดปับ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 ข้าวเดี๋ยวเบิดพี่น้องครับ ตำเองนะครับต้องนี่ใส่ปลาแดกช่วงสีไหลเนี่ยพี่น้องช่วงสีลงลวงปลาแดกเนาะ แต่ว่ากันนัวคือเก่า เอาพี่น้องครับจ่ากวางขอบุญขอบคุณพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับที่เขามารับชมจ่ากวางนะครับขอให้พี่น้องมีความสุขนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกทุกท่านนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับรับชมคลิปของจ่ากวางทุกๆมื้อนะครับพบพ้อกันไหมนะครับมื้ออื่นจ่ากวางสิเอากับข้าวกับน้ำแบบใดมาฝากพี่น้องอีกคลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ
เสาะแสว